สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจำผมได้หรือเปล่าว่าผมนั้นคือใครถ้าคุณจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังผมคือนักผจญภัยข่อยผู้ที่ตามล่าตัวละคร Easter egg ความลับในเกม TABS แล้วก็ทรัพย์สมบัติอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายในเกมที่เอาไว้ทำลายทุกสรรพสิ่งแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่โด่งดังมากนั่นก็คืออาวุธที่สามารถจัดการเซราฟิมได้ซึ่งผมก็ไปสามารถเจออาวุธชิ้นนั้นนั่นก็คืออาวุธติดบั๊กอาวุธนั้นสามารถฆ่าเซราฟิมได้และช่วยประเทศ TABS ไว้ในชีวิตนี้ผมหาได้แทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ยู เอฟ โอ ซากปรักหักพังยุคดึกดำบรรพ์พีระมิดใต้ดินที่พอเข้าไปในนั้นแล้วจะมีเอ็กโซเดียที่อยู่ในการ์ดไพ่ยูกิกับหัวอยู่แล้วก็วัยรุ่นทำอุปกรณ์แล้วก็อีกมากมายที่ท่านผู้ชมนั้นยังไม่เคยเจอเอาล่ะซึ่งวันนี้ผมจะมาหาบางสิ่งบางอย่างที่ไอ้พวกนี้มันสามารถสร้างเสียงดนตรีด้วยตัวมันเองได้ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนพวกนี้มันมีหลายสีหลายรูปแบบหลายเสียงเพลงและตัวละครแต่ละตัวจะมีรูปแบบและเอกลักษณ์ที่ต่างออกไปเออซึ่งผมอยากเจอมันมากอยากเก็บมันไว้เหมือนพวกโปเกมอนและผมก็คิดว่าพวกมันน่าจะอยู่ในแมปของ TABS กระจายกันไปแต่ละที่ซึ่งผมจะหามันให้ครบโอเคเรามาเริ่มหากันเลย
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็กลับมาดูเกม TABS กันอีกแล้วนะครับดูเกมบักตัวอ่อนนะครับนะซึ่งวันนี้เราจะมาทำการมาดูเจ้าข่อยนักผจญภัยบักนี่นะครับนะมันหา Sprunki อ่ะ จะเอา Sprunki มาจากไหนอ่ะใน map พวกนี้มันมี Sprunki ด้วยเหรอเออโคตรมั่วเลยไม่รู้ว่าจริงของมันหรือเปล่านะครับนะหรือมันโกหกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ก็คือไอ้หมอนี่เป็นตัวละครที่หา Easter egg แล้วก็ตัวละครลับในเกม TABS ได้เสมอเลยนะฮะ
สำหรับสถานที่แรกแล้วที่ฉันจะต้องไปหาเออฉันดูจากแผนที่แล้วในแผนที่นี้บอกไว้ว่าตัวละครที่ชื่อว่าไวเนเลียมันมีตัวลักษณะสีเขียวผมเป็นเอ่อใบหญ้าเสียงร้องแปลกๆเหมือนเอ่อเครื่องเล่นอะไรสักอย่างเฮ้ยฉันมาหาบ้าอะไรวะเนี่ย
เอาล่ะเรามาเริ่มหากันเลยนะครับว่าไวเดเลียอยู่ไหนมีไวเดเลียจริงเหรอเออไหนว่าไวเดเลียไวเดเลียไวเดเลียก็มีแต่ไอ้พวกข่อยขี้เมาเลยเนี่ยกับชาวนาไม่เห็นจะมีเลยเออแต่ไวเดเลียนะครับมันเป็นเหมือนพวกชาวสวนชาวไร่มันชอบอยู่กับพื้นหญ้านะฮะไวเดเลียน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าไวเดเลียไวเดเลียมีจริงไหมเนี่ยเพราะว่าผมโดนไอ้ข่อยประจนภัยตัวเด้อดิมันไม่มีหรอกนี่เออแล้วไอ้หมอนี่ทำอะไรวะเนี่ยไม่มีนะครับตรงนี้ด้านล่างก็ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อสวัสดีครับคุณผู้ชาย
ไม่ย่าง
เออผมต้องการ
เอามาก่อนห้าร้อยบาทจะเอาตังไปซื้อแอลกอฮอล์
อ๋อที่นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยแค่เพิ่งรู้จักกันก็ขอยืมตังค์กันแล้วเหรอ
เอามาห้าร้อยบาท
อ่าผมคงไม่มีให้หรอกครับ เออผมคงให้อย่างนั้นไม่ได้
เอามาก่อนห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท
เออไอ้พวกนี้น่าเลือดจริงๆเลยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะถามอะไรเฮ้ยโอเคให้ก็ได้เอาไปห้าร้อยบาท
ขอบใจเด้อโชคดี
เออผมอยากรู้อ่ะอ่ะ
เอาเอาเอาเฮ้ยไปไหนเนี่ยเอาตั้งห้าร้อยฉันนี่กูให้มันฟรีหรือไงวะเนี่ยเอาตั้งห้าร้อยกูไปซื้อแอลกอฮอล์แล้วก็จากกูไปเลย
เฮ้ยนี่มันหมู่บ้านอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยยังมีผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่นี่ดาเออคุณผู้ชายครับ
เรียกผมแล้วครับ
ใช่แล้วครับเรียกคุณผมอยากรู้ว่าเออที่นี่มีตัวละครที่ชื่อไวเลเลียไหมเฮ้ยไม่น่าจะรู้นะเนี่ยไอ้หมอนี่
เอ้าไวเดเลียเอ้าไวเดเลียเอ้าเอ้าใช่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 
เฮ้ยคุณรู้จักเหรอครับ
ใช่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 ไวเดเลีย
เอองั้นช่วยบอกได้ไหมว่ามันอยู่ไหน
อืมได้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 ห้าร้อยบาทโอ้ไอพวกบ้านี่มึงจะไถตังกูอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้ตะกี้กูก็เสียแล้วนะกับไอตัวหนึ่งอะห้าร้อยบาท
ไม่ได้สิเพื่อการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ห้าร้อยบาทถือว่าน้อยนิดโอเคครับคุณผู้ชายเดี๋ยวผมจะให้ตังค์คุณอ๋อเอาครับเอาให้ละ
ไวเดเลียล่ะไวเดเลียอยู่อีกป่าหนึ่งน่ะเธอชอบไปนอนดมต้นไม้แถวนั้น
อ๋อป่าเหรอครับป่าป่าป่าแล้วมันป่าป่าแบบไหนล่ะครับป่าที่ไหนอ่ะอ่ะ
เอ้าแม่งหายอีกแล้วโอ้ไอพวกชิบหายเอ้ยได้ตังกูไปหาล้อสองรอบ
โอเคเริ่มจากป่านี่ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยนี่มันป่าของไอ้พวกยุคหินนี่นาเออในนี้น่าจะมีเวนด้าอยู่ไหม
เออมีหรือเปล่าวะเนี่ยมีจริงหรือเปล่าหรือโดนไอ้พวกข่อยขี้เมามันโกหกอีกแล้วเนี่ยฮะไม่น่าจะมีว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมครับผมว่าไม่มีจริงๆแหละ
อย่างนี้ต้องลองเกาะนี้ที่มีป่านิดหน่อย
เกาะนี้ที่มีป่าเหรอโอเคน่าสนใจไวเดเลียอาจจะซ่อนอยู่สักที่หนึ่งอ่าอ่ะไหนป่าไวเดเลียมันอยู่ไหนวะอันนี้มันป่าใหญ่อ่ะมันป่าต้นสนน่ะนะครับมันเป็นป่าใหญ่นะครับนะไวเดเลียไม่น่าจะอยู่นี่หรอก
เฮ้ยอย่างนี้ต้องลองป่านี้ป่านี้ได้ข่าวว่ามันมีดอกไม้มากมาย
อ่ะงั้นลองป่านี้นะครับป่านี้มีดอกไม้มากมายนะครับนะหลากหลายลายพันธุ์หรือว่าซ่อนอยู่หลังต้นไม้ไม่ใช่ซ่อนอยู่ในหอคอยกับพวกเป็ดไม่ใช่ซ่อนอยู่ในบ้านไม่ใช่ซ่อนอยู่ในกิ่งไม้ใบหญ้าเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่ว่ะไม่ใช่หรือว่าซ่อนอยู่โอ้ fucking shit เราเจอไวเดเลียแล้วท่านผู้ชม
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกนี้มีอยู่จริงเหล่าตัวละครหนึ่งใน Sprunki
ว่าไงจ๊ะ จ้าจ้าจ้า
นี่เธอเป็นผู้หญิงเหรอเธอชื่อวาเนเลียใช่ไหม
อืมใช่แล้วจ้าจ้าจ้าว่าไงมีอะไร
เออพอดีตอนนี้ฉันกำลังรวบรวมเหล่า Sprunki มากมายนะฉันรู้ว่าไม่ได้มีแค่เธออย่างแน่นอนทั้งหมดมีประมาณอยู่ยี่สิบตัวใช่ไหม
ใช่แล้วจะรวมไปทำไมล่ะ
เอาไว้บันทึกประวัติศาสตร์ยังไงเล่าว่าพวกนายนั้นมีอยู่จริงตัวละครที่มีผมเป็นหญ้าแล้วก็ดอกไม้แถมยังมีเสียงอะไรไม่รู้แปลกๆเป็นเครื่องดนตรีจริงๆด้วยโอเวนด้าต่อมาฉันอยากรู้ว่าตัวละครอื่นๆเขาหายไปไหนกันหมด
ช่าช่าช่ารู้สิทำไมจะไม่รู้ล่ะอ่ะแล้วตัวละครที่ฉันเห็นล่าสุดก็น่าจะเป็นออเรนนะเขาน่าจะอยู่ปะปนกับพวกชนเผ่า
เฮ้ยชนเผ่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ชนเผ่าที่มีช้างแมมมอสน่ะออเรนเขาชอบ
ฮึมอย่างนั้นคงหาไม่ยากแล้วแหละมีช้างแมมมอสอยู่ในป่าที่อยู่ในยุคเก่าๆโอเคเวเนเลียขอบคุณมาก
ฮะบอกเป็นหยัง เดี๋ยวฉันไปดมดอกไม้ต่อแล้วนะ อาจากที่วาเดเลียพูดมานะครับน่าจะเป็นสาม map นี้นะครับนะเป็น map ในยุคชนเผ่าซึ่ง map แรกเราหาไปแล้ว map ที่สองเรายังไม่หากับ map ที่สามเพราะฉะนั้นโอเคเราจะเริ่มจาก map ที่สองอ่าของยุคหินต่อเลยแล้วกันเพราะว่า map แรกเราหาไปแล้วโอเคน่าจะอยู่ในถ้ำนี่แหละกูว่าอยู่ในถ้ำนี่แหละแน่นอนมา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 จะเอ๋จะเอ๋มีใครอยู่ไหมจะเอ๋อ้าวไม่มีเหรอเอ้ยมันควรจะอยู่ดีไม่ใช่เหรองั้นก็อยู่ด้านนอกเอ่อด้านนอกด้านนอกอ่าแท่นบูชายันตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีนะครับตัวมันส้มซะด้วยสิด่านก็ส้มด้วยโอเคแสดงว่าด่านนี้ไม่มีอ่าท่านผู้ชมนั้นก็ต้องเป็นแบบที่สามแล้วแหละนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าอาจจะเอ้าชัดเจน <laughs> มันอยู่นี่นี่เองเจอแล้วนะครับในที่สุดก็เจ้าออเรนจ์ก็ปรากฏนะครับตัวละครที่สองซึ่งก็บอกเลยว่าดูเหมือนพวกนี้นะครับน่าจะเป็นโอ้โหทหารของเจ้าออเรนจ์ไปแล้วนะฮะดูดิ
พวกเรานับถือท่านออเรนจ์ท่านออเรนจงเจริญเออสวัสดีครับผมคือข่อยนักผจญภัยผมเป็นผู้ตามหาทรัพย์สมบัติแล้วก็ตัวละคร Easter egg แล้วก็อาวุธที่ซ่อนอยู่ในเกม TABS ครับและคุณก็คือตัวละครลับในเกม TABS คุณคือออเรนจ์ใช่ไหมครับอืมใช่แล้วฉันคือออเรนจ์ <laughs> นายมีปัญหาอะไรกับฉันโอ้ไม่มีอะไรหรอกครับผมแค่มาหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณเฉยๆอืมอย่างนั้นก็ดีนึกว่าจะมาทำร้ายฉันฉันก็ไม่มีอะไรมากตัวของฉันมีหน้าที่ทำจังหวะให้กับทีมหน้าที่ของฉันคือกองโอ้ขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณมากครับแล้วเอ่อขอถามอีกอย่างหนึ่งได้ไหมครับผมจะไปตามหา Sprunki ตัวอื่นๆได้จากที่ไหนครับคุณพอจะรู้ข้อมูลบ้างไหมโอ้ได้สิแต่ข้อมูลของฉันมันไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะเพราะว่าฉันยุ่งกับการเป็นหัวหน้าชนเผ่าให้กับพวกนี้อยู่อืมครั้งล่าสุดที่ฉันเจอเพื่อนสหาย Sprunki ก็น่าจะเป็นเจ้าบัตรกับไซมอนนะน่าจะใช่ ฉันเจอพวกเขาอยู่ที่เมืองเรเนซองมั้งเมืองที่มันมีประติมากรรมสวยๆน่ะ โอเคครับขอบคุณมาก อืมบ่เป็นหยังแต่ตอนนี้อ้ายขอพักหน่อยแล้วกันขอพักหน่อยเนื่องจากโอ้นั่งหน่อยแล้วกัน
เอาเล็ดกูเป็นไรวะน่ะ
มันเหนื่อยอ่ะมันยืนอยู่ตรงนี้นานมากเลยเบื่อ เมืองเรเนซอง เฮ้ยแล้วฉันจะไปหาที่ไหนเนี่ยเมืองนี้มันออกจะใหญ่ปะโถเอ้ยคุณออเรนจ์บอกคร่าวๆแบบนี้ผมจะรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
อ่ะเอาละต่อมานะครับเราจะต้องมาหาเหรอโอเคเราจะต้องมาหาอยู่ไหนวะหรือว่ามุดน้ำอยู่ใช่ไหมไม่น่าจะใช่ ฮึบนี่อยู่ด้านหลังนี่เปล่าซ่อนอยู่นี่เปล่า โอเค อยู่นี่ดีหรือเปล่าเลยครับนะเออมันเป็นทางมุดเข้าไปได้นะฮะนี่ใช่ป่ะฮึบ ฮึบนี่ไม่มีว่ะมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วนี่คือตัวอะไรวะเนี่ยอืมแต่ละตัวนะครับก็นะอ่ะเอาโอ้ย อะไรวะน่ะ พวกมันทำอะไรกันอยู่น่ะ
เฮ้ยไอ้บอท แกไม่ตังอยู่เท่าไหร่เอามาไถสิ
เออฉันไม่มีหรอกไอ้ไซมอนแกจะมาไถตังฉันทำไม
ฉันรู้ว่าแกมีฉันจะเอาตังไปซื้อนม
เออบัตรไม่มีหรอกบัตรไม่มี
เอออย่ามาทำเป็นไม่มี ฉันรู้ว่าแกได้จากไอ้เทอร์เนอร์มาน่ะ
ฉันเจอคุณเทอร์เนอร์ก็จริงแต่ฉันไม่ได้อะไรจากเขาเลยเขาเป็นนายอำเภอดูแลเงินในธนาคารอยู่ในเมืองคาร์บอยที่นั่นมันน่ากลัวมากฉันไม่กล้ารับเงินจากเขาหรอก
เฮ้ยแกมันโกหกฉันไม่เชื่อแกหรอก
แกเป็นอะไรของแกอ่ะ
พักไงเหนื่อยขี้เกียจยืนอยากนอนบ้างโอ้นั่นไงเจอแล้วไซมอนกับบัตรใช่ไหมน่ะสีเหลืองอีกตัวหนึ่งสีน้ำตาลอย่างนั้นเหรอน่าสนใจอย่างนี้ต้องเข้าไปทักทายแล้วแหละเอ้าสวัสดีครับคุณไซมอนกับบัตรใช่ไหม อืมใครเรียกวะ
ใช่ใครเรียก
เฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยเรื่องของเรายังไม่จบ แกยังติดตังฉันอยู่
เฮ้ยจะกูไปติดตังมึงตอนไหน
เพราะว่าถ้าแกตุกติกฉันสัญญาเลยว่าฉันจะกัดหน้าแก
เออมันจะกัดหน้ากูเลยเหรอ
เออสวัสดีครับคุณบัตรกับคุณไซมอนใช่ไหมพอดีผมคือนักผจญภัยคอยผมเป็นคนที่เขียนบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ผมเป็นคนที่เขียน ผมเป็นคนเขียนบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์พวกตัวละครลับน่ะเฮ้ยแกจะอยากรู้เรื่องของพวกเราไปทำไมโอ้ก็ต้องอยากรู้สิคุณเป็นตัวละครลับที่ซ่อนอยู่ในเกม TABS และตัวของพวกคุณนั้นยังเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะว่าพวกคุณนั้นสามารถเล่นเสียงดนตรีออกมาจากตัวคุณได้
อะไรของมันวะเนี่ยมันจะมาทำอะไรโอ้ยโอ้ย
อืมไปให้ไกลซะไอ้บ้าก่อนที่ฉันจะงับหน้าแกและงับไอ้บัตรด้วย
อ๋อมันจะงับกูอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นผมแค่มาทำข้อมูลประวัติของคุณน่ะเฮ้ยฉันไม่สนเว้ยไอ้บัตรเอาตังค์มา
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่มีไม่มีไงเล่า
อืมอย่างนั้นดีเลยฉันจะกัดหน้าแกซะไอ้บัตร
อ๋อไม่ชิบหายแล้ว
ตายซะตายซะโอ้เดี๋ยวก่อนสิครับคุณมีปัญหาเรื่องเงินกันเหรอ
อืมใช่แล้ว ไอ้ไซมอนนี่มันมาไถตังค์ฉัน แล้วมันคิดว่าฉันนั้นติดตังค์มัน แต่ที่จริงมันแค่อยากไถตังค์แล้วหาข้ออ้าง
เฮ้ออย่างนั้นเรามาแก้ปัญหาด้วยเงินเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินให้กับคุณไซมอนแล้วคุณไซมอนก็ช่วยบอกประวัติส่วนคุณบัตรก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาโดนคุณไซมอนกัด
อ๋อแล้วฉันต้องเสียอะไรล่ะ
คุณแค่บอกข้อมูลผมก็พอครับ โอ้โอเคตกลงดีไอ้คนแปลกหน้า โอเคฉันบอกข้อมูลนายหมดแล้วนะไอ้คอยเออโอเคครับขอบคุณมากครับ
แล้วฉันไปเหมือนไอ้ไซมอนได้ยัง
เออเดี๋ยวก่อนสิครับคุณบัตร
อืมอะไร
พอดีก่อนหน้านี้ผมเห็นคุณพูดถึงเกี่ยวกับเอ่อเอ่ออะไรนะคุณเทอร์เนอร์ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
เออผมอยากรู้ว่าเขาอยู่ไหนพาผมไปได้ไหม
โอ้ได้สิได้สิคุณเทอร์เนอร์เขาเป็นนายอำเภอสุดเจ๋งนะเขาเป็นคนที่มีปืนและดูแลพวกเราด้วยนะ
โอ้อย่างนี้ยิ่งดีเลยโอเคพาผมไปหน่อยนะ
ตรงนี้แหละครับถึงแล้ว
แต่ที่นี่ทำไมมันเงียบร้างจังเลยเนี่ย ไม่มีคนเลยนะเนี่ยแถวนี้เออบัตรนั่นมันคนนี่นะ
อ๋อพวกเขาใช่คนดีหรือเปล่านะดูหน้าพวกมันสิ
โอ้สวัสดีครับเออพอดีเรามาตามหาคุณที่ชื่อเทอร์เนอร์ครับผมเขาเป็นนายอำเภอที่นี่เออคุณพอจะเคยรู้จักเขาหรือว่าเคยเห็นเขาไหมครับแถวนี้แกต้องการตัวมันไปทำไมล่ะฮะเอาเท่านี้ผมเป็นนักสำรวจตัวละครแล้วก็เป็นนักผจญภัยด้วยเออผมต้องการจะรู้ประวัติเขาเอาไปลงในข้อมูลนะครับ
เฮ้ยฉันว่าฆ่าไอ้หมอนี่เลยดีกว่าอย่าบอกเลยว่าเจ้าเทอร์เนอร์มันอยู่ไหนฉันก็คิดงั้นเหมือนกันเรามาฆ่ามันแล้วก็เอาเงินจากตัวมันกันเถอะ ไอ้คอยฉันว่าสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วไงไอ้พวกนี้น่าจะเป็นโจรนะ
เฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ยสวยแล้วเฮ้ยเอาตังค์มาให้หมดไม่งั้นจะตายไอ้กระบองเพชรค้นตัวมัน
โอ้มาค้นตัวบัตรทำไมเนี่ยเออตัวบัตรไม่มีตังค์หรอกนะไม่มีจริงๆ
แล้วแกล่ะมีตังค์ไหม เฮ้ยทำยังไงดีวะเนี่ยสถานการณ์คับขันแบบนี้นี่แน่เอาไฟจี้มันเลย
อ้ายบ้าไอ้ ฉันจะฆ่าแกซะไอ้คอยทำยังไงดีมันจะฆ่าพวกเราแล้ว
เฮ้ยพวกแกหยุดแกล้งคนไม่มีทางสู้ได้แล้วอ๋อเสียงใครใครพูดวะเฮ้ยเสียงฉันยังไงกันเล่าหวัดดี ไอ้พวกโจรหน้าโง่